จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของความสัมพันธ์ประเภทผ่านหน้าจอพี่อ้อย
ค่ะ เอ้ย ตอนนี้
ซึ่งวันนี้แบบนะยุคนี้สมัยนี้
ใช่ค่ะ
เราก็มีไอ้จอนี่แหละอยู่ในชีวิตแล้วเราก็เลยใช้ไอ้จอนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
ในทุกอย่างในชีวิตด้วย
บางคนมองหน้าจอมากกว่ามองหน้าแฟนด้วยนะคะ
ค่ะ คนแรกน้องสุค่ะน้องสุบอกว่าคบกับแฟนมาได้สามปีแล้วเป็นรักทางไกลเจอกันนานๆครั้งส่วนใหญ่จะแชทคุยกันหรือถ้าเวลาสะดวกก็จะคอลเราไม่เคยทะเลาะหรือมีปัญหากันเลยแต่หลังๆมาต่างคนต่างทำงานก็เจอกันน้อยลงเขาทำงานหนักและเครียดมากๆหนูเองก็อาจจะละเลยในบางครั้งจนวันหนึ่งที่หนูไปพูดไม่เข้าหูเขาอยู่ๆเขาก็หายไปไม่ตอบเลยเป็นวันๆพอหนูทักไปขอเคลียร์เขาบอกว่าเธอไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย
อืม
ไม่ใช่คนที่เขารู้สึกอยากปรึกษาหรือเล่าเรื่องราวต่างๆอีกแล้วและตอบไม่ได้เลยว่ายังรักเธออยู่ไหมแถมบอกว่ามองไม่เห็นอนาคตที่มีเธออยู่ในนั้น
อ๋อ
แต่ละประโยคนะคะ
<chuckles>
สุดท้ายเขาไปปรึกษาหมอแล้วก็เลยได้รับยาต้านซึมเศร้ามาหนูคิดว่าที่เขารู้สึกแบบนั้นคงเป็นเพราะฮอร์โมนและโรคซึมเศร้าที่เขาเป็นหนูพยายามเข้าใจไม่พูดอะไรให้เขารู้สึกไม่สบายใจและอดทนรอวันที่อาการเขาดีขึ้นและหยุดยาได้ผ่านมาหนึ่งเดือนหลังจากได้รับยาอาการเขาเหมือนจะดีขึ้นก็มีอีกวันหนึ่งที่หนูงอนเขาเรื่องเล็กน้อยมากแต่เขาก็ไม่ตอบไม่ง้อหายไปอีกเป็นวันๆจนต้องทักไปคุยเพื่อคุยให้เข้าใจแต่เขากลับเฉยชาและบอกว่าไม่ได้อยากอยู่กับเธอแล้วและอนาคตก็ไม่ได้อยากมีเธออยู่ในชีวิต
อืม
หนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาหนูพยายามทำความเข้าใจเขามาโดยตลอดแต่ก็อยากได้รับความรักและความเป็นห่วงจากเขาบ้างเหมือนกันสุดท้ายหนูตัดสินใจบอกเลิกไปเขาก็ไม่ได้ยื้อ
ค่ะ
พี่ๆว่าแบบนี้หนูตัดสินใจผิดไหมหนูรักเขาแต่คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปหนูอาจจะเป็นซึมเศร้าตามเขาไปด้วย
อืม ค่ะ น้องสุพี่ว่าซึมเศร้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่อย่าคิดว่าซึมเศร้าเขาจะไม่อยากได้รับความรัก หรือเขารักไม่เป็น เพราะฉะนั้นพี่อ้อยว่าสิ่งหนึ่งซึ่งตอนนี้สุบอกกับตัวเองก็แค่ว่า หรืออาการใดๆก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฉัน ไม่ค่อยให้คุณค่ากับฉัน เป็นเพราะโรคซึมเศร้าของเขาแน่ๆเลย อืม โรคซึมเศร้าเขาต้องรักษานะคะ เขาคงต้องทานยาหรืออะไรก็ตามที แต่หนูเห็นไหมคะ ขนาดไปหาหมอแล้ว ทานยาซึมเศร้าแล้ว เวลาที่เราอยากจะอยู่ใกล้ๆ หรือเป็นเรื่องปกติของคนรักกันน่ะ เขายังดูผลักหนูออกจากความสัมพันธ์นี้เลยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมายความตามที่เขาทำแล้วล่ะค่ะ เนาะ ก็ในเมื่อเราอยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆ อยากดูแลเขา แต่เขายืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเขาไม่อยากมีเราอยู่ในชีวิตของเขาแล้วด้วย เออ ก็ต้องจัดให้ตามที่ขอค่ะ เพราะต่อให้วันนี้น้องบอกว่าไม่นะ ฉันจะยื้อ ฉันจะดูแลเธอต่อไป เราพูดกันบ่อยๆในพอดแคสต์คือความรักเป็นเรื่องของการเลือกซึ่งกันและกันค่ะน้องอยากเลือกเดินต่อแต่เขาบอกว่าพอละพอละพอละแล้วน้องจะเดินต่อไปกับใครอ่ะในเมื่อน้องยื่นมือจะให้เขาจับแต่เขาไม่จับมือหนูในการเดินหน้าไป เราก็ต้องเอามือของเรามากอดตัวเองอะค่ะในที่สุดมันต้องเป็นแค่นั้นเลย
อืมค่ะเพราะการเป็นโรคซึมเศร้าอย่างที่บอกเนาะถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราก็ต้องไปหาหมอเพื่อรักษาอันนั้นมันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งและยิ่งถ้าเกิดเรารู้ตัวว่า
นะคะ ค่ะ
อาการเป็นโรคซึมเศร้าของเรานั้นมันกำลังทำอันตรายความรักของเราด้วย
อืม
แปลว่าเขาก็ยิ่งต้องแบบยิ่งต้องรักษาใหญ่เลยแต่ตอนนี้พี่แยกไม่ค่อยออกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นเพราะว่าโรคซึมเศร้าหรือจริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปต่อกับเราเท่าไหร่ ก็เลยต้องแยกดีๆอะค่ะแต่ในที่สุดแล้วอย่างที่บอกนะน้องสุ
อืม ค่ะ
วิธีในการคิดหรือตัดสินใจของเราก็อาจจะอยู่แค่ว่าเรามีความสุขกับการอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่า
ค่ะ
เรายังมีความสุขกับการที่เราจะแก้ปัญหาไปด้วยกันหรือเปล่าถ้าวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้มันไม่ไหวแล้วมันก็ต้องแยกย้ายเนาะ
มาถึงน้องเอ็มค่ะผมอายุสิบแปดได้คุยกับคนคนหนึ่งผ่านทางออนไลน์พี่เขาแก่กว่าสองปีคุยกันไปคุยกันมาตกลงคบกันส่วนใหญ่เราจะแชทคุยกันเพราะว่าเป็นรักทางไกลตอนแรกมันโอเคมากๆเราเข้ากันได้ดีแต่พอคบกันมาสักพักทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองผมเริ่มเรียนหนักขึ้นมันเป็นรอยต่อของอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเหมือนแต่ก่อนไม่ค่อยได้คุยกันแต่ผมก็ไม่เคยละเลยนะผมพิมพ์ไปรายงานเขาตลอดว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่บอกรักทุกวันมอร์นิ่งทุกเช้าจุดจบมาอยู่ตรงนี้ครับด้วยความที่พี่เขาเรียนมหาวิทยาลัยอะไรหลายๆอย่างมันก็จะชิลกว่าเราเวลาว่างไม่ค่อยตรงกันคืนก่อนเลิกเขาก็นอยๆผมแหละที่ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเขาคืนนั้นเขาหายเงียบไปและวันต่อมาเขาก็ส่งข้อความมาบอกผมว่าถ้าผมเจอคนที่ดีกว่าให้ผมไปได้เลยคือผมเสียใจรู้สึกผิดตอนนี้คิดถึงเขามากผมรักพี่เขานะอยากทักไปหาแต่ไม่กล้าพอใช้ชีวิตแต่ละวันมันยังยากขึ้นกำลังใจผมไม่อยู่แล้วมันก็ซึมๆอะครับอยากกลับไปง้อพี่เขาแต่ก็คงให้เวลาเขามากกว่านี้ไม่ได้ผมควรต้องทำยังไงดี เป็นรักมัธยมกับรักมหาวิทยาลัยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
เออ
เอ็มจ๊ะแต่ว่าพูดตรงๆนะพี่อ้อยว่าบางทีคนสองคนก็ต้องดูเรื่องของเวลาเรื่องของไลฟ์สไตล์เข้าใจว่าน้องพยายามจะใส่ใจแต่ถ้าบังเอิญว่าความอยากได้กับความอยากให้ไม่พอดีกัน ไม่วันนี้ก็วันหน้ามันก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้อยู่ดี เช่นเขารู้สึกว่ามหาวิทยาลัยเขาชิลกว่าและเขาก็เคยผ่านชีวิตของมัธยมมานะเขาก็น่าจะเข้าใจเรามากกว่านี้หรือเปล่าเออไม่รู้อันนี้อันนี้ด้วยความแฟร์ๆจ้ะว่าเขาก็น่าจะรู้ว่าเฮ้ยเราก็งานหนักมากนะแต่ถ้าบังเอิญว่า โจทย์มันคือโจทย์เรื่องเวลา โจทย์เรื่องความต่าง มันจะวนกลับมาที่แล้วรักกันมากพอจะยอมรับในเงื่อนไขบางข้อไหมที่ยังไม่ได้ดั่งใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้าบังเอิญว่าไม่รักกันมากพอจะยอมรับเงื่อนไขนี้ ไม่วันนี้ก็วันหน้าแยกย้ายอยู่ดี
อืม
อืม
ปัญหาจริงๆเนี่ยค่ะ มันอยู่ตรงนั้นแหละเอ็ม
ค่ะ
เพราะว่าเชื่อไหมคะว่ามีคนบนโลกใบนี้นะที่รักกันแล้วมีความต่างอะไรกันอีกเยอะแยะเลยอะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้แบบอยู่กันในประเทศเดียวกันด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาอยู่กันคนละประเทศคนละทวีป
อืม
เวลากลางคืนกลางวันกลับกันหรืออะไรอู้มีปัญหาอุปสรรคอีกมากมาย
ค่ะ
บางคู่มีปัญหาเรื่องพ่อแม่ไม่ยอมรับอะไรคือมันมีความต่างเกิดขึ้นในชีวิตของคนสองคนอยู่ตลอดเวลา แต่เพียงแต่ว่าถ้าเรารักกันมากพอค่ะ เรื่องใหญ่มันอาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กได้
อืม
แต่พอความรักมันไม่มากพอ เรื่องเล็กมันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันก็เลยอยู่ที่ว่าแล้วแต่ไงว่าเรารักกันมากไหม
ค่ะ อืม
ถ้ารักกันมาก อ๋อ พี่เขาจะคิดว่า อ๋อ ฉันก็เคยเป็นมัธยมมาก่อนตอนนั้นน่ะ
อืม
อุ๊ยเรียนหนักจะตาย
ค่ะ
เข้าใจ
ใช่
โอเค ไม่เป็นไร เราจะพยายามแบบหาเวลาคุยกันยังไง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนั้น เขาเองเขาก็มีวิถีชีวิตของเขาที่มันต้องแบบวุ่นวายของเขาเนี่ยเราจะคุยกันยังไง เอ้ย ตอนนี้ยุ่งอยู่นะ เราเองเราก็รักเขามากเลย เราก็เลยไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเกิดจากการคุยกันสื่อสารกัน แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันเพื่อร่วมจับมือแก้ปัญหากันไปในแต่ละวัน
อืม
แต่ถ้าต่างคนต่างบอกว่า อืม ไม่ไหวละ ฉันอยากได้เวลาจากเธอ เธอไม่ให้เวลาฉันเลย โอเค แยกแยะดีกว่า ถ้าไปเจอคนที่ดีกว่าก็ไปเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะว่ามันต่างกันอยู่ที่ตรงที่ว่าเรารักกันขนาดไหน
อืม ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกค่ะเอ็ม ต่อให้เอ็มกลับไปง้อพี่เขา ต่อให้กลับไปเป็นแฟนกันเหมือนเดิม แน่ใจเหรอว่าความรักมันจะพาเราเดินต่อไปได้จริงๆ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะกลับไปเจอปัญหาเดิมๆอีกแหละ
ค่ะ
การกลับไปเพื่อไปเจอปัญหาเดิม แล้วก็เจ็บเหมือนเดิมอีก บางทีพี่รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่ายอมรับความเป็นจริง แล้วก็เดินหน้าต่อไป เพื่อที่จะไปเจอคนอื่นๆที่พอเหมาะพอดีกัน หรือรักกันมากพอที่จะแก้ปัญหาน่าจะดีกว่า
ค่ะ และด้วยความที่น้องเป็นน้องๆมัธยมอะค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เขาบอกว่า เออ ถ้าเจอคนใหม่ที่ดีกว่าก็ไปได้เลยนะ เสร็จปั๊บ เฮ้ย ผมคิดถึงเขามากเลยอะ พอเขาพูดแบบนี้ปั๊บ ผมก็เลยเงียบเลย เพราะว่าผมไม่กล้าง้อ เห็นป่ะคะว่าเขาอาจจะรู้สึกก็ได้ว่า อืม เห็นป่ะ พอบอกแบบนี้ปั๊บ เราเงียบเลย ก็มีนะ เพราะน้องถึงขั้นว่าน้องไม่กล้าทำอะไรเลย ไม่กล้าที่จะไปคุยกับเขา ไม่กล้าแม้แต่จะไปง้ออะ มันอาจจะเป็นปัญหาของความต่างกันทั้งเรื่องของวัยด้วยนะคะ และมัธยมกับมหาวิทยาลัย ปลายทางก็ต่าง แม้ว่าด้วยความเข้าใจก็คือ เอ้ย น้องอยู่มัธยมอีกแป๊บเดียวแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเป็นมหาวิทยาลัย แต่อยู่ที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขารอน้องไหวหรือเปล่า บางทีมันก็จะต้องวนกลับมาว่าถ้ามันต่างกันก็คงจะต้องแยกย้ายจริงๆค่ะเวลาที่พี่อ้อยพี่ฉอดไปตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยเราจะพูดเสมอว่าบางคนชอบถามว่าถ้ามีรักในระดับมัธยมมันจะยืนยาวไหมครับ <laughs> มันจะยืนยาวไหมคะมันตอบไม่ได้อะค่ะได้แต่บอกว่ามันอีกหลายเลี้ยวนะ
อืม
แต่ละเลี้ยวแต่ละเลี้ยวใช้โจทย์ที่วัดใจมากพอสมควรจากมัธยมไปสู่มหาวิทยาลัยโอ้โหเจอคนกว้างขึ้นเราจะยังรักกันหรือเปล่าจากมหาวิทยาลัยเรียนจบไปเจอโลกแห่งการทำงานโหรุ่นพี่คนนั้นน่ารักอบอุ่นมาก
มันมีคนแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตอีกเยอะแยะเลย
ถูกต้องค่ะถึงต้องใช้คำว่ารักกันมากพอจะเดินหน้าต่อไหวแต่ถ้าไม่รักกันเท่าไหร่บางทีเรื่องที่เล็กที่สุดเรายังข้ามไปไม่ได้เลยอะค่ะน้อง
ค่ะ
อืม
ต่อไปน้องหลิงนะคะ
ค่ะ
น้องหลิงบอกว่าหนูเล่นเกมออนไลน์เกมหนึ่งแก้เบื่อเวลาว่าง หนูไม่เคยอินกับรักออนไลน์หรือทางไกลเลยแต่วันหนึ่งหนูก็เจอคนคนหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงกล้าทักเขาไป ทั้งที่ความจริงแล้วหนูเป็นคนไม่กล้าเข้าหาใครก่อน รู้ตัวเองอีกทีหนูก็ชอบเขาแล้วเขาก็ดูเหมือนชอบหนู
อืม
ช่วงเวลานั้นมีความสุขมากที่ได้เล่นเกมด้วยกันได้คุยกับเขารู้ตัวอีกทีก็รักกันแล้ว แต่หนูรู้สึกผิดที่ปิดบังเขาไว้เรื่องที่หนูเคยมีลูกมาแล้ว ก็เลยตัดสินใจบอกเขาเขาคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็บอกไม่เป็นไร
อืม
หนูก็ใจชื้นขึ้นมาแต่ก็คิดไปต่อว่าแต่แม่ของเขาล่ะไม่น่าจะรับได้แน่ๆเลย
ค่ะ
ที่ลูกชายของเขาจะมาคบกับผู้หญิงที่มีลูกติด แต่หนูก็หวังว่ามันจะผ่านไปด้วยดีจนวันหนึ่งเราคุยเรื่องอนาคตว่าอยากใช้ชีวิตด้วยกันและเขาก็ต้องการที่จะเปิดตัวหนูกับครอบครัวอยากพาไปเจอที่บ้านก็เลยเริ่มเข้าโหมดจริงจังกับเรื่องนี้
อืม
สรุปเขามาบอกกับหนูว่า เขาได้ไปคุยกับแม่มาแล้วและแม่เขาอะรับไม่ได้แล้วก็ไม่ยอมจริงๆหนูรู้ว่าเขาลำบากใจแค่ไหนแต่ยังไงเขาต้องเลือกแม่แน่ๆแต่หนูก็ทำใจไม่ได้ที่มันต้องจบ
อืม
ต่างคนต่างร้องไห้เขาบอกว่าถ้ายังฝืนต่อจะยิ่งเจ็บหนักกว่านี้จังหวะนั้นหนูใจสลายเลยพี่ว่ามันพอจะมีโอกาสที่เราทั้งคู่จะไปต่อกันได้ไหมคะ
คนที่จะพูดคำนี้ได้จริงๆอ่ะคือแฟนหนูนะ คือคือเข้าใจแหละค่ะว่าแต่ละบ้านก็อาจจะมีวิถีแห่งการคัดกรองคนที่จะเข้ามาเป็นเขยเป็นสะใภ้แตกต่างกันไปและบังเอิญด้วยว่าไอ้ความรักของหนูเนี่ยมันก็มีโจทย์คือ ด้วยความเคารพพี่อ้อยว่าคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาก่อนหรือว่าคนที่ความรักเดินหน้าต่อไปไม่ได้หนูก็พยายามที่จะเดินออกมาแล้วก็เดินหน้าเพื่อที่จะดูแลลูกของเราเอง เป็นคนที่น่าชื่นชมอยู่แล้วค่ะแต่กับบางบ้านจะมีความรู้สึกว่าแล้วทำไมลูกฉันจะต้องมารักกับผู้หญิงซึ่งผ่านการมีครอบครัวมาก่อนล่ะคือพี่อยากให้เราคุยกับตัวเองก่อนนะว่าเรื่องแบบนี้มันแล้วแต่วิธีคิดวิธีการคัดกรองของแต่ละบ้านนะคะแม่เขาก็ไม่ผิดไอ้ตรงเราเราก็ไม่ผิดเช่นกันคราวนี้พอน้องบอกว่ามันมีโอกาสไหมที่จะเดินหน้าต่อไปคนที่จะทำให้โอกาสนั้นเป็นจริงได้มากขึ้นคือแฟนหนู ไม่ใช่หนูเราเนี่ยยังไงก็ตามเรายังเป็นคนนอกครอบครัวอยู่ ถ้าเกิดลูกของคุณแม่ยังไม่พยายามมากพอที่จะพิสูจน์กับใครๆว่าทำไมเขาถึงเลือกหนู ต่อให้หนูสู้แทบตายสุดท้าย ก็ต้องจบลงอยู่ดี วันนี้ถ้าน้องจะลองคุยกันก็คือคุยกับคนกลาง เออจะยังไงดีนะเธอเรายังต้องได้เวลาอีกไหมเนี่ยเรายังได้โอกาสในการเรียนรู้หรือว่าพิสูจน์ตัวเราอีกไหมว่าต่อให้เราเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนน้องก็เห็นเยอะแยะมากมายแต่ลงดาราบางคนก็ผ่านการมีครอบครัวมาก่อนแต่พอเขาเจอคนที่รักกันมากพอปัญหาเหล่านั้นไม่มีเลยก็มีหรือกับบางคนแค่เขารู้ว่าผ่านการมีครอบครัวมาก่อนคุณแม่ก็ขอตัดจบเลยก็มี พี่ไม่รู้จริงๆว่าคนกลางของหนูเป็นคนที่ใจสู้ขนาดไหนคนกลางของน้อง อยากจะดีลกับปัญหาเรื่องนี้ยังไงคนนั้นแหละค่ะคือเจ้าของคำตอบที่น้องถามว่าหนูจะมีโอกาสอีกไหม
อืม เพราะก็มีเยอะนะคะ ที่บางทีอะพ่อแม่ที่แบบตั้งป้อมแบบเนี้ยพี่อ้อย แล้วเปลี่ยนใจทีหลังก็มี
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีนะคะ มีเวลายาวนานมากพอ แล้วแม่เขามีโอกาสได้รู้จักได้เห็น ได้รู้ว่าอ๋อลูกเขาอยู่กับหนูแล้วมีความสุขจังเลย หรือว่า เออ อยู่ด้วยกันมันก็ดีนะ ทุกอย่างมันก็ดูเจริญคบกันแล้วก็ดูดีไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
ค่ะ
แต่กลับมาที่พี่อ้อยบอก คนที่ใช้โอกาสนี้กับหนูอะคือลูกชายเขาอะคือคนกลางคือแฟนเรา
อืม ค่ะ
ถ้าคนกลางไม่สู้ยอมแพ้ตั้งแต่ต้น เราคนนอกค่ะ
ค่ะ
เราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าคนกลางเขายังแบบสู้อยู่ เราก็ยังสามารถจะไปต่อได้นะน้องหนิงนะ
อืม ค่ะน้องจริงค่ะน้องจริงถามมาบอกว่าทำยังไงดีคะพี่หนูไปรักคนต่างชาติคนหนึ่งเจอกับเขาในระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นเราเจอกันในแอปหาเพื่อนอ่ะคุยเจอกันแบบงงๆพอได้แชทคุยกันเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากเลยค่ะให้เกียรติผู้หญิงทุกอย่างดีหมดเลยคำพูดคำจาหรืออะไรต่างๆคุยกันมาหลายเดือนละ แล้วถึงขั้นที่เขาจะบินมาหาที่ไทยค่ะแต่ปัญหามันติดอยู่อย่างเดียวเลยคือตอนนี้ตัวหนูมีแฟนแล้วเอ้า แต่ตอนนี้ก็เริ่มมี
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> อ้าวตรงนี้แหละค่ะสามสี่อ้าวเลยอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีใจให้เขาแบบไม่รู้ตัวแต่ก็ยังรักแฟนของตัวเองอยู่นะคะถึงแฟนจะไม่ค่อยมีเวลาให้หนูเลยที่หนูนอนคิดนั่งคิดมาเป็นอาทิตย์แล้วว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีพี่ๆช่วยหนูทีค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ให้
หนู
ช่วยตรงไหนก่อนดีลูก
หนูถามตัวเองก่อนค่ะตกลงหนูยังรักแฟนอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อืม น้องบอกว่าหนูรักหนูเข้าใจผิดหรือเปล่า
เออแต่แต่ถ้าหนูรักอ่ะ
ค่ะ
หนูจะไม่อยากไปคุยกับคนอื่นหรอกนะ
ใช่
ถ้าคนเรารักแฟนเราอะค่ะไม่ว่าใครเข้ามาจะเป็นชาติไหน <laughs> หรือจะแบบดูแลดีให้เกียรติยังไงก็เรารักแฟนเราอะเราก็ไม่อยากคุยกับคนอื่นสิ
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าสมมติหนูบอกตอนนี้หนูเริ่มมีใจให้เขาแบบไม่รู้ตัว
ค่ะ
แต่ก็ยังรักแฟนของตัวเองอยู่เอาละสิน้องจิน ปัญหาก็คือหนูเอาทุกอย่างไม่ได้ลูก
ใช่ใช่ค่ะ
หนูจะเป็นคนที่อยากได้ทุกอย่างในโลกนี้ก็คือยังอยากมีแฟนอยู่ค่ะแต่ก็อยากมีคนอื่นด้วยเนี่ย
อืม
มันทำไปได้จริงๆ
และใดๆก็ตามทีน้องคุยกับเขามาน้องบอกว่าหลายเดือนพี่ไม่รู้ว่าหลักเดือนของหนูคือเท่าไหร่และอย่าลืมนะคะคนเรามองอยู่ไกลๆยังไงก็สวยนะอยู่ด้วยอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้น้องบอกว่าคุยกันมาหลายเดือนแล้วค่ะเขาเป็นคนให้เกียรติเป็นคนอบอุ่นมาก น้องเห็นจากข้อความเนี้ยหรอและน้องคิดว่าข้อความเหล่านั้นมันตกแต่งไม่ได้หรอคือพี่ไม่ได้อยากให้มองโลกในแง่ร้ายนะคะแต่อยากให้มองโลกในแง่ความเป็นจริงเวลาที่หนูจะพิสูจน์หรือว่าทดสอบว่าคนคนนี้กับแฟนเราเลือกใครดีนะ ขอให้มันเป็นโจทย์ที่เท่ากันก่อน ไม่ใช่คนนั้นคุยซักไกลเชียวเป็นชาวต่างชาติ อบอุ่นอ่อนโยน แล้วดูแบบให้เกียรติเราจังเลย ความต่างชาติต่างภาษาก็ยากอยู่แล้ว แต่กับแฟนหนู หนูเห็นเขาทุกมุมไง มันก็เลยรู้สึกว่าความเบื่อทำหน้าที่ทุกวัน แล้วน้องกำลังเอาคนที่หนูกำลังเบื่อ มาเปรียบเทียบกับความสดใหม่ ชายชาวต่างชาติที่กำลังจะต้องเดินทางมาหาหนู บางทีนะคะ มันวัดกันไม่ได้จริงๆ ถามใจตัวเองก่อนค่ะ ในที่สุดวันนี้ต่อให้น้องเริ่มรู้สึกดีกับคนต่างชาติคนนั้น น้องรู้จักเขาแค่ไหนหรอ และอย่าลืมน้องกำลังหลอกเขาอยู่นะ หลอกเขาอะคืออะไรคะ ก็หนูมีแฟนอยู่แล้วยังไปคุยกับเขาไง และหนูมั่นใจได้ยังไงว่าเขาไม่มีใคร ขนาดหนูยังหลอกเขาเลยว่าหนูไม่มีแฟน เห็นปะ บางทีโลกโซเชียลคือเข้าใจนะคะว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายขนาดว่าไม่มีใครดีหรอกในโซเชียลไม่ใช่นะ แต่บังเอิญว่าคนที่ไม่ดีเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะเอาความมีเสน่ห์กับการตกแต่งประโยคนั้นประโยคนี้ เพราะการมองจอส่วนหนึ่งนะคะ เราจะอยู่ในโลกเสมือนจริง ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง และโลกเสมือนจริงนั้น มันจะบวกจินตนาการของเราอยู่ครึ่งหนึ่ง พอหนูชอบเขา แค่ประโยคสั้นๆน่ะ ตายแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ บางคนมีค่ะ พี่ว่ายังเคยได้ยินเลย เขาส่งมาว่ากินข้าวหรือยังทุกมื้อเลยค่ะ ค่ะ เป็นเพื่อนกันก็ยังพูดคำนี้เลยค่ะ แต่เวลาหนูชอบปั๊บ มันจะรู้สึกว่าอบอุ่นจังเลย วันนี้จริงกำลังลุ่มหลงคนที่หนูรู้จักเขาผ่านหน้าจอ และเช่นกัน ถ้าบังเอิญแฟนหนูก็มีการคุยหน้าจอกับคนอื่น เหมือนที่หนูกำลังทำอยู่ หนูโอเคหรือเปล่า ถามดู ถามใจตัวเองดีๆ หรือแม้แต่ ถ้าวันหนึ่งแฟนหนูรู้ว่าหนูคุยกับคนอื่น และเขาเลิกกับหนู หนูโอเคไหมอะ หนูพร้อมจะเสียคนคนนี้ไปไหม ถ้าบังเอิญว่าหนูพร้อมจะเสียคนคนนี้ไป พี่อนุญาตให้หนูเดินไปบอกเขาเลยว่า เธอ ฉันคุยกับฝรั่งคนหนึ่ง และฉันค้นพบว่า ฉันเริ่มรู้สึกดีกับเขามากกว่าเธอ บอกไปตรงๆค่ะ
อืม
ไม่รักก็บอกอย่าหลอกว่ารัก
ค่ะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราบอกตอนนี้หนูจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะจริง แล้วความถูกต้องจะปกป้องเราเนาะ รักก็คือรัก
อืม
รักกับใคร
ค่ะ
รักคนไหนก็อยู่กับคนนั้น แล้วก็เรื่องของการซื่อสัตย์กัน
อืม
สำหรับคนที่รักมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่ไม่ซื่อสัตย์ เมื่อไหร่รักคนอื่นมากกว่า ก็บอกเลิก แล้วก็ไปคบกับคนที่เราชอบเขามากกว่า
อืม ค่ะ
แค่นี้เอง ชีวิตมันไม่ซับซ้อนอะไร ไม่ได้ยากขนาดนั้น ที่หนูอะรู้สึกตัวเองว่าตอนนี้โอ้โหมันซับซ้อนมันยุ่งยากมาก
<chuckles>
เพราะหนูอยากเอาแต่ใจหนูอยากได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ไม่แน่นะจริง มันมีนะ อยากไปคบกับคนอื่น แล้วหลอกแฟนตัวเอง ถึงเวลาความแตกโพะ
อืม
แฟนก็ทิ้ง อีกคนหนึ่งก็ไม่เอา
คือ ใช่ใช่
ก็มีเยอะนะคะ
ค่ะนะ
สุดท้ายอยากได้ทุกอย่าง แล้วไม่ได้อะไรเลยก็มี
อย่าคิดว่ามีแฟนไกลคนหนึ่งมีแฟนใกล้คนหนึ่งได้นะคะพี่ เพราะว่าแฟนไกลอะฝรั่งนานๆมาที โอ้ยชีวิตเราเอาเวลาไปทำอะไรก็ตามดีๆเพื่อตัวเองดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
น้องเกดค่ะ น้องเกดบอกว่าหนูคบกับแฟนมาได้ห้าเดือนแล้ว แต่อยู่ห่างกันคนละจังหวัด เจอกันเดือนละครั้ง เนื่องจากเขาเป็นทหารอยู่ในค่าย ทุกวันนี้เราได้แต่แชทคุยกัน มีวิดีโอคอลกันบ้าง เวลาที่เขาสะดวก แต่ปัญหาคือครั้งหนึ่งหนูวิดีโอคอลกับแฟน แล้วเห็นรูปที่เขาถ่ายกับแฟนเก่าอยู่บนหัวเตียง หนูเห็นมาสองครั้งแล้ว
อืม
ครั้งแรกเห็นไม่ชัด แต่เผลอทักไปก่อน เขารู้ตัวทันก็เลยแกล้งหันกล้องไปทางอื่นแล้วเอาไปแอบ
<chuckles>
แต่ครั้งที่สองนี่ชัดเลย เพราะหนูวิดีโอคอลหาเขาแบบไม่ทันตั้งตัวเห็นเต็มๆ แล้วเขายอมรับว่าเป็นแฟนเก่า
อืม
และบอกว่าตั้งไว้แบบไม่ได้สนใจแล้ว ไม่ได้สนใจยังหลบกล้องเลยนะ
เออ <chuckles>
คำถามคือผู้ชายเก็บรูปแฟนเก่าไว้ที่หัวเตียง จะไม่มีอะไรจริงๆเหรอคะ ขณะไปนอนที่ค่ายทหารยังมีรูปหัวเตียงเป็นแฟนเก่าเลย
อืม
และตอนเนี้ยหนูคิดได้อย่างหนึ่งค่ะพี่ อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าก็ได้ แต่อาจจะเป็นแฟนปัจจุบันก็ได้ หนูคงโดนหลอกแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจ้ะใจเย็นก่อนเกดค่ะเราเราลองเข้าใจตามที่เราเห็นก่อนและพี่ว่าการที่น้องถามแฟนตรงๆก็ไม่แปลกนะ เช่นโอ้ยรูปหัวเตียงอ่ะนึกว่าจะเป็นรูปเราซะอีก รูปแฟนเก่าหรอ ยังไงล่ะเนี่ยเรารู้สึกแบบไม่สบายใจเลย เราลองคุยกันได้ถึงความไม่สบายใจบางเรื่องนะคะ อย่าบอกว่าไม่กล้าถามค่ะพี่กลัวเขาหาว่างี่เง่าพี่ว่าการที่มีอะไรแล้วไม่พูดกันตรงๆเป็นความงี่เง่าอีกแบบนึงมากกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องจะเริ่มคลางแคลงใจเห็นป่ะน้องเริ่มไปกันใหญ่แล้วนะว่าหรือไม่ใช่แฟนเก่าว่ะหรือเป็นแฟนปัจจุบันว่ะแล้วฉันล่ะฉันอยู่ตรงไหนในความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่มไปกันใหญ่แล้วเวลารักทางไกลอะค่ะหนึ่งเราไม่ได้สามารถสื่อสารแบบเห็นหน้าเห็นตากันแบบทุกวันน่ะ เพราะฉะนั้นความระแวงของเรามันจะมีความระแวงเป็นสองเท่าเพราะเราไม่ได้เห็นชีวิตจริงๆของเขาพี่เลยยังคงยืนยันว่าน้องต้องคุยกัน ถามกันและเวลาเขาตอบ ลองเชื่อสักตั้งก็ได้นะลองเชื่อสักตั้งก็ได้อ้าเหรอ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 แต่ถ้าบังเอิญว่าเขาไม่มีอะไรแล้วเป็นแฟนเก่า เอารูปลงได้ไหมอ่ะพอมองเห็นเธอแบบนี้ปั๊บอ่ะฉันจะรู้สึกเจ็บจี๊ดหัวใจเสมอเลยว่าทำไมมีรูปแฟนเก่าอยู่ที่หัวนอนล่ะเธอ คุยได้นะพี่ว่าเป็นแฟนกันควรพูดกันตรงๆกับทุกความรู้สึกของเราด้วยซ้ำอืมและเดี๋ยวดูสิว่า
อืม
รู้ทั้งรู้ว่าทำแล้วหนูไม่สบายใจ เขายังทำสิ่งนั้นหรือเปล่าหรือไม่เห็นแคร์ฉันเลยเอาเธอไม่สบายใจเรื่องของเธอไปจัดการตัวเองแล้วกันอย่างเงี้ยก็จะเริ่มรู้ว่ามันจะไปสู่อีกโจทย์หนึ่งคือ ดูไม่ค่อยรักและใส่ใจความรู้สึกของฉันนี่นาอืม
แต่ตั้งอยู่งั้นๆไม่ได้สนใจไม่มีจริงนะคะ ของที่ตั้งอยู่บนหัวนอนของเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะไปตั้งงั้นๆทำไมอะแล้วยิ่งรู้ว่าแบบปัจจุบันมีแฟนใหม่แล้วอะปัจจุบันมีแฟนคนปัจจุบันแล้วอะ
ค่ะ
แล้วจะไปเอาไปไว้ตั้งไว้งั้นๆทำไม ดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่เอาจริงๆน้องเกด
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
นี่ขนาดไม่ต้องตั้งหัวนอนนะบางคนเก็บไว้ที่หน้าจอมือถืออะยังประหลาดเลยหรือแม้แต่เป็นภาพเดี่ยวค่ะแต่เป็นภาพเดี่ยวแฟนเก่าแต่
อืม ทำไมคะ
เออ
ก่อนจะนอนแล้วอยากเห็นหน้าแฟนเก่าก่อนเนี่ยเหรอ
หรือต้องสวดมนต์ต่อหน้าแฟนเก่าเหรอคะหรืออะไรอะมันมีอะไรก็ตามที่น้องควรจะสงสัยซึ่งพี่ไม่รู้สึกว่าน้องคิดมากเพราะบางทีมันยากจะไม่คิด เป็นใครก็คิดค่ะน้องที่นั่งฟังพอดแคสต์กันอยู่เขามีรูปแฟนเก่าอยู่บนหัวนอนอะ
เออ แต่ที่สำคัญก็คืออยากให้ถามก่อนคุยกันก่อน
ค่ะ
เอาจริงๆนะคะเกดบางทีอะตั้งคำถามเนาะเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละเรารู้จากคำตอบอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรารู้แล้วจากคำตอบครั้งแรกที่ตอบมาอ๋อไม่ได้เป็นอะไรตั้งไว้ไม่ได้สนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้ว่าอืมตอบแบบนี้อ่ะถามอีกถามไปเรื่อยๆคุยกันดูซิแล้วอีกทีนึงเธอถ้าเราไม่โอเคอ่ะ
ค่ะ อืม
เอาออกไหม อ่ะลองใจดู
อืมจะได้รู้
อ่ะแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ใจ
ค่ะ
นะคะมันมีอีกหลายวิธีในการที่เราจะรู้ว่า คนคนนั้นคนอีกคนนึง
ค่ะ
เขาคิดอะไรอยู่
ค่ะเห็นไหมคะบางทีฟังคำถามของคนอื่นพวกเราที่นั่งฟังกันอยู่จะได้คำตอบในชีวิตของเราเองด้วยค่ะนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์อันนั้นเนี่ยคุยรายละเอียดกับเจ้าของเรื่องเลยเพราะเขาจะมานั่งคุยกันตัวต่อตัวค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะลองเข้าไป search ใน Apple Podcast และในแอป Podcast ที่มีแล้ว search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องของอะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ